ซุปเปอร์ไนท์ครับช่างลำชี
ไม่มี ไม่มีหยุดหยุดแล้วครับยกนี้
ไม่มี เออนะ เอฟ ซี เราเตรียมลุ้นเตรียมเชียร์กันอยู่หกหมื่นนะ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ เงินเกือบแสนเลยทีเดียว
โอ้โหหมดหมื่นครับท่านผู้ชม
ซุปเปอร์ไนท์ตอนนี้กำลังพยายามจะ
เอาละครับแข้งขวามา
จะตี
โอ้นี่ครับช่างลำชี พยายามจะสอดซ้ายครับ ยัดซ้ายเข้าไป เอาละครับ เพลงเก่าของช่างลำชีก็มีประกอบไปนะครับซุปเปอร์ไนท์ก็แม่ สี่แต่ลูกอาจารย์นะครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้แข้งขวาผ่านไป
เอาเอา โอ้ย
เอาละครับไปไม่มีใครครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ
ไปที่เข้าไปไปที่เข้าไป
จับจับไปชกไปโอ้โหแข้งซ้ายเข้าไป โอ้โหครับ ตารางหลักทรัพย์วุ่นวายนะครับซื้อขายกันแล้ว
ซุปเปอร์ไนท์ช่างลำชี
โอ้โหไปกันนี้ นี่ เอาละครับ อาวุธทันกันครับลูกนี้ เดินขยับ ไหลตัว ตัว แล้วก็ไม่มีตัวสิ
เอา ซุปเปอร์ไนท์ ซุปเปอร์ไนท์แดงช่างลำชีน้ำเงิน
แต่บางทีขยับ
จัดเลยครับจัดเต็มเลยครับ
เปิดใหญ่ต่อยขวาเข้าไป
อีก โอ้
เอาครับเขียวตัว
ระทึกระทึก ยก
ใหญ่นี้ขวาเข้ามา
ยก
แข้งขวาไป
ยก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหคุณหมอจ่อยอยู่แล้วนะ
โอ้
โอ้
จบเลยครับยกสอง
คุณหมอจะ
หกหมื่นหกหมื่น โอ้
ไปในยกสามจบไปในยกสาม
อะไรจะขนาดนั้น
เอา
อ่าไม่เป็นไรสติมาแล้ว สติมาปัญญาเกิดแล้วอ่า ชูบนเวทีซุปเปอร์ไนท์ทองเพชรเมืองเพียง
จบไปในยกที่สาม
โอ้จังหวะสองสวยครับแข้งขวาขวาหลุดเนี่ย ได้ไปที่หนึ่งครั้งที่สองนี่หลุดก่อน ไปต่อยแล้วครับทีมงานพยัคฆ์อุบล เทพบุตร ไม่ใช่เทพบุตรสิทธิอุบลนะมีเทพบุตรพยัคฆ์อุบล โอ้เจอแข้งซ้ายทีหนึ่งซ้ายอีกที ขวาหลุดไปความเหลียวหลังก็ไม่โดน เจอแข้งขวาครับโอ้ ทางด้าน แอล เอ็ม เล็ก แอล เอ็ม เล็ก เทพบุตรต่อย แอล เอ็ม เล็กเตะโอ้โหลำตัว แอล เอ็ม เล็กต่อยยังไม่โดน แอล เอ็ม เล็กแข้งซ้าย เทพบุตรต่อย เดินใส่แล้วครับเทพบุตรต่อยวืดไป ขวาหลุดเจอแข้งขวา อ่ายังไง แอล เอ็ม เล็กอาศัยจังหวะสองครับ โยกแล้วดึงดึงแล้วสวน อ่าเทพบุตร เทพบุตรเดิน จากวัดป่าอาครับแดงเนี่ย ทางนั้นสตออสทีมงานสามใหญ่ เอาต่อยเกี่ยวไปต่อยขวาก็ยังไม่โดน แกต่อยอากาศเป็นส่วนใหญ่ครับ
เอายกสองแล
เทพ้บุตร
ว เอ้ย
เทพบุตรเอาจะโดนบ้างแล้ว
เอา
อ้าวเริ่มจะโดนเหมือนกัน
เริ่มเริ่มเริ่ม
แอลเอ็ม เล็ก ต่อยยังเฉียวไป โอ้แกดึงตัวเหมือนสมรักคำสิงเลยนะเนี่ย โชว์สายตา อ้าว อ้าวกลางได้อยู่ อ้าวโยกเข้าไป โยกเข้าไป
เอา
ต่อย
เออ เร็วเร่งโอ้ย โอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไม่มีสี่กับห้านะนี่ยกสุดท้ายยกสุดท้าย เออ โอ้ย เรื่อง เอาหลบให้ดีหลบให้ทัน
ต่อยต่อย เออไล่ต่อย
ดีนะ
เออ
ดีไล่
เอา
ลง
เอาเอา
โอ้ย
ลงไม่ลง อยู่ไม่อยู่
โอ้ย
โดนนับโดนนับ โอ้ต่อยมาดีๆมาโดนนับแล้ว โอ้ อ่าทีมงาน โอ้ จบแล้วครับ แม่ นี่ครับ
โอ้ย
สามล้อถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้ว
อ่า ไฟไหม้ขี้เหล็กระบาดนี่
โอ้
โอ้
<laughs> ว่าไงผอ.นิคม
ย เออ
เป็นยังไงแบบนี้
ว่ามันใหม่สำเพ็งเนี่ยบาดนี่เออ
<laughs> ไฟไหม้อิสราเอลแล้ว
โอ้
เออ
เอาเกมกีฬาก็เป็นเรื่องธรรมดาละพี่น้องก็ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันก็ทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดแล้วอ่า
โอ้โหมีการคอครับ เอาแล้วครับเล่นกันเจ็บๆเลยครับ เอาอีกแล้วครับโอ้ โหเอาคืนครับ สี่พันครับ โอ้ยแดงลือชัยครับเอาคืนครับลือชัย แกไปแย่ลังแตนหรือเปล่าครับไอ้เจ้า ตาต้าครับ ดูครับ ประเภทอ่อนแอน อ่อนนอกแข็งในครับตาต้า ดูลีลาดูการท้าทายครับ ตาต้า โอ้ปักเขาให้ศอกคอครับดีครับ ไม่หล่นครับ อืมเนี่ยจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้วครับ จ้องแล้วครับตาตาอ้าวแหม เอาคืนก็ไปเจ้าลือชัยครับแหมมันมันเขี้ยวครับ ลีลาแล้วมันเขี้ยวครับลือชัยบอกว่าเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับโอ้ยเอ้า ลูกศิษย์อาจารย์แหลมครับลือชัย ดูลีลาของไอ้เจ้าตาต้าครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนครับ แยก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  มวยแบบนี้หาดูยากครับ ดูลีลาครับ คอก็ไปพอคอเอวก็ไปพอเอวครับไอ้เจ้าตาต้าครับ ดูลีลามันโยก ดูครับ ลีลาเยอะลีลาเยอะครับ จ้องแล้วครับลือชัยจ้องแล้ว จ้องแล้วครับปุ๊บอุ้ยไปปลายหมัด เอาเอา ดูลีลาแก เป็นเป็นการยียวนคู่ต่อสู้ครับ ดูครับพอแกได้จังหวะแกก็ออกอาวุธนะครับทางด้านของตาต้าครับแต่ว่าลือชัยแกไม่หลงกลนะครับ มีลูกหนักๆลูกเน้นๆครับ ยกแรกครับอุ้ย วันนี้ทีมงานซุ้มนักพนันหนุ่มนะครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ ทีมงานเสียนกนนคูณอ้าว โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับสี่พัน อ่าคู่นี้คู่นี้ครับ คู่รักคู่แค้น ลือชัยแดงครับ ตาตาน้ำเงินครับ เอา โอ้โห ลุกไปลุกลุก
ถอยเตะไปเลยหามถอยเตะไปเลยตา
เอาแล้วเขามาล่อมาแล้วเขามาล่อ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
โอ้โหดูลีลาครับไอ้เจ้าตาต้าครับ เฮ้ย
ตาใจเย็นใจเย็นถอยเตะไปเลย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ก่อนหามก่อนไปก่อนก่อนไปก่อน นั่นแหละนั่นแหละ
ถึงเสนียดบ่บาด
ตาตาอย่าก้มเงยขึ้นเงยขึ้น เงยขึ้นเงยขึ้นตาอย่าก้มอย่าก้มเงยขึ้นบังเหลี่ยมเอาบังเหลี่ยมเอา
เอา เอาเอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อย่าเข่าสั้น
ปล่อย
ตาตาตา
มันคือผสมหนังจีนแล้ว
ตาตา ตาอย่ามั่วตาอย่ามั่ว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  เข้ามาแล้วตาเข้ามาแล้ว ดันเข้าไปห้ามดันไป
อย่าอย่าอย่า
นั่นแหละกอดไว้กอดไว้
อย่ากัดหูมันนะ
ตาตาอย่ามัวตาเอาเลยเอาเลยเตะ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 น้องเลยน้องน้องเลย
โอ้โหนี่ครับสองสอง
กอดไว้กอดไว้กอดไว้ก่อน
อ่า
ตาตาแข็งแข็งแข็ง ตาเตะเต
โอ้ โอ้ถ้าถูกเสนียด
มาเลยมาเลยตามมาเลยมาเลย
มีใคร มีใคร มีใครตาตา
แทงแทงแทง นั่นแหละนั่นแหละเอ้ย วางไว้เออ มาเลย
ที่มันเป็นตักเรื่องอะไร
ตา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  ตาเดินเดินเดินตาเดิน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 เตะเอาน้องเตะเอาเตะเอา
แค่สาเหรอ
สองสองสอง
แค่สาเหรอ
ขอโดนขอโดนมึงก่อนนี่ เออ